ครับ วันนี้ก็พา ทีมงานมาหาล่าแย้ครับ พร้อมกับหมา ไซบีเรียน ฮักกี้
หมาน้ำแข็งครับ
หนึ่งตัว
แต่ปลามาเล่ง
เดี๋ยวต่อไปจะดูว่ามันจะ ล่าแย้เป็นไหมมันจะพานมันจะหมานไหม ครับ
ทาน คุบเด
ตอนนี้ทีมงานกำลัง ขมีขมันขมักขมิ้น ในการขุด
ขุดไปตามสันดานอันธพาลนะครับ
ขี้ออกมาขี้มันเขาซับดังขาดเด้
คือดังปึกปึกเงื่อน
เงี้ยได้จุ่มเงี้ยได้ โอ้ลงดีปัน
เห็นแล้วเนาะนั่นเห็นบ่ ไปแล้วล่ะ ปิดไปแล้ว กูปิดแล้วกูปิดแล้วกูกูปิดแล้วแล้วตากู
เดี๋ยวหาไม้ให้ หนุ่มจุ่มมุกหล่อไทยบ้าน แย่ก่อน อ่ะ บางทีถ้าเราแย่เข้าไปมัน ก็ออกมาเลยไม่จำเป็นต้องขุด ให้เหนื่อยมาก
อุปกรณ์อุปกรณ์
โอ้ เสียงขี้ดินดังปังปังเลยวะ
ไปแล้วพี่
รูหนึ่งออกไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้ว ตอนนี้กำลังให้เอกกี้ไล่สกัดอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
อืมยาวอย่างบ่ถึงเลย
เกียเตรียมตัวเกีย
เตรียมตัวไว้
เตรียมตัวเตรียมตัว วันนี้พาฮักกี้ออกล่าแย้ครับ ตะปบได้หนึ่งตัวผลงาน
เห็นแล้วครับ
ระวังกี้ระวังของมาอีกแล้ว
ขันว่าเห็นแสดงว่ามาฮอด โอ้ย เหี่ยวท่านี่ลงลูกเด้อ
เอาเหนียว
ก็หาคนแย่เด้อ
เงินดูดิ นั่น
เมื่อกี้
เอาไปพี่เอาไป
เรียบร้อยอีกแล้วลูกไปหมาคุบเลยไหม
นี่เอาหาง
เอาไปหันเจอหมาคุบได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาหางได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลาพอแล้ว
ได้แล้วพอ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  พอพอพอได้แล้ว พันแต่เบิ่งไหม เฮ้ย คุณคุบได้หมาคุบได้วะแน่นอนแต่ว่าพี่ได้แล้ว ฝีมือฝีมือนี่ครับ พันแล้วเป็นไม้แล้ว
เนี่ยด้านนอกแล้วนี่กูอยู่ก็ตีนเนาะ
คุบแง่ทันแล้ว พอแล้วได้แล้วพอแล้ว แต่มาเกี่ยวมา สับขาขาดเด้อมาเร็ว
เห็นเห็น เดี๋ยวก็ถือตัวมันอยู่ ไม่อยู่เลย เห็นเห็น ไม่อยู่ ฝนก็ครึ้มอยู่
ตัวเมีย เสร็จเป็นหนึ่งลาย
โอ้ แต่หูใหญ่ ไปยันเลยหรอกดิอยู่
นั่นอุปกรณ์กูเอามาดีๆก็วางของกูถิ่ม
นี่เกี้ย เกี้ยเกี้ยเพี่
ยี่เอาไปดู
เร็ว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 นี่หูใหญ่หูหนึ่งเนี่ย เนี่ยหูบางแง่เนี่ย ดูมึงอยู่ป่ะเนี่ย นี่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  นี่เห็นป่ะ อยู่ป่ะ อยู่ป่ะ อยู่อยู่อยู่หูนี่อยู่ นี่ละเกี้ยเห็นป่ะ เนี่ยหูมันน่ะเห็นป่ะ นี่นี่ เฮ้ยไปแล้ว <laughs> คนมันไหลคน นี่จมนี่หูนี่หูหนึ่งมันไหลตัวนั้นคือดอก
มันเรียนอะไรออก
เอาไปแล้วไปแล้วไป อย่าไปไป อยู่ปะ
ทันดอก
เดี๋ยวมั้ง
อย่างว่าทันอยู่ในป่าเรียนของในป่า โอ้
กูว่าแล้ว
เห็นบ่เกี้เห็นป่ะล่ะ อือ
ออกแป๊ว
เห็นป่ะ
เห็นปะเห็นปะ แน่นออกไปแล้ว
ฮอนเด็กเกี้ย พ่อบอกพอดีเลยติ เมียบ่บัดที่นี่ ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ พ่อบอกนำพอดีวะหลอดไตแล้ววะ